ศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาคดีหมิ่นเบื้องสูงที่พนักงานอัยการคดีอาญาห้าเป็นโจทก์ฟ้องนายพริษฐ์ชิวารักษ์หรือเพนกวินแกนนำกลุ่มราษฎรเป็นจำเลยในความผิดฐานดูหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและพรบคอมพิวเตอร์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบมาตราสิบสี่โดยนายพริษฐ์จำเลยไม่ได้เดินทางมาศาลมีแต่ทนายความเท่านั้นศาลจึงอ่านคำพิพากษาลับหลังศาลพิเคราะห์คำเบิกความและพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายที่นำสืบหักล้างแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงพยานโจทก์ล้วนเบิกความสอดคล้องต้องกันไม่มีเหตุเบิกความใส่ร้ายจำเลยส่วนที่จำเลยอ้างว่าอาจจะมีผู้ใช้ Facebook รายอื่นเข้ามาใช้ Facebook ตนเองซึ่งก็ไม่แน่ใจนั้นหากเป็นความจริงจำเลยสามารถลบภาพและข้อความดังกล่าวได้แต่ไม่กระทำนอกจากนี้การโพสต์ข้อความของจำเลยในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมชักชวนให้ใส่ชุดดำก็เป็นบริบทให้เข้าใจได้ว่าเป็นการไว้ทุกข์ที่จำเลยอ้างว่าเป็นการกระทำเชิงสัญลักษณ์เพื่อให้มีการปฏิรูปสถาบันนั้นฟังไม่ขึ้น พิพากษาว่าจำเลยมีความผิดฐานดูหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและพรบคอมพิวเตอร์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเป็นความผิดกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทให้ลงโทษฐานดูหมิ่นสถาบันอันเป็นบทหนักสุดจำคุกสามปีคำให้การจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาอยู่บ้างลดโทษให้หนึ่งในสามคงจำคุกสองปีไม่รอลงอาญาให้ออกหมายจับจำเลยมารับโทษตามคำพิพากษาภายในอายุความสิบปี